โกเวอร่ามาแล้วมาแล้วโกเวอร่าสอนเทพให้แท้บ้านเวทป่าสอนเทพให้แท้บ้านเวทป่าเพิ่งเข้าเกมมาเล่น5ตำแหน่งพลันเพิ่งเข้าเกมมาเล่น5ตำแหน่งพลัน ขอเชิญท่านพบกับ โกเวอร่า5ตำแหน่ง และในเกมแรกเราจึงได้ประเดิมความอัปรีเพียงระดับกระจ้อยร่อยด้วยการนำเทพีแห่งเห็บหมามาเข้าป่า
ตัวจริงไหม
อุ๊ย ถามถึงเราเหรอเนี่ยแสดงว่ารู้จักดาวยิ้มใครหรอ
สีหอก
เอ้า ไอ้สีหอกมันดีกว่าผมตรงไหน ทำไมคุณไปถามถึงผมอ่ะไปถามถึงมาทำไมอ่ะฮะเทพีเห็บแห่งพงไพรได้เดินบิดสะโพกโยกย้ายขึ้นมาณเลนมังกรม่วงด้วยท่วงท่าแห่งนางงามพหุจักรวาลเธอกด combo มั่วในระดับที่ main โกเวร่ามาเห็นอาจจะน้ำตาไหลเป็นน้ำเยี่ยวกันเลยทีเดียวแต่ทันใดนั้นแพนด้าและคีราก็ได้มาแข่งกันย่ำระบบประสาทและสมองใส่กันและกันนานสีหอกก็ได้ย้ายสังขารมหันตภัยเดินขึ้นมากด ulti ล่อไป double kill หล่อคนเดียวเลยให้ตายเถอะโกเวร่าต้องเดินน้ำตาร่วงไปตะตุงตวงกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยเห็บหมาของเธอถึงแม้วันใดที่เธอร้าวอุราก็ยังมีเห็บหมาพาเธอไปเจียป้อมอย่างอร็ดอร่อย ในเวลานี้จิตใจของโกเวร่าได้เพ่งตรงไปยังอสังหาริมทรัพย์ของศัตรูยังไม่สนใจโยนีชั้นนอกหรือโยนีชั้นในไม่สนแม้แต่กระสือเลี้ยงอีกาที่ยืนจังก้าคอยกันป้อมอยู่เธอได้ส่งเห็บสายลับเข้าไปกัดซอสจอแงอสังหาริมทรัพย์ของศัตรูยังไม่สนใจกระสือที่เข้ามาบรือดวงวิญญาณของเธอให้หลุดออกจากร่างเพราะเมื่ออสังหาริมทรัพย์ได้แตกพ่ายลงไปแล้วถึงชีพวายก็ไม่เสียดายชีวิต
ป่าบอกขอ51
โถโกเวร่าไปพูดเช่นนั้นตอนไหนทำไมเจ้าถึงเป็นคนกล่าวเท็จเช่นนี้ไอ้หน้ากระดูกส่วนแคลคาเนียส แล้วมันไปได้คิวอีท่าไหนล่ะนั่นนางโกเวร่าเห็บหมาอุปถัมภ์ได้นำทีมมาทำลายล้างอสังหาริมทรัพย์แห่งสุดท้ายของศัตรูอย่างบ้าคลั่ง และแล้ว mega creep ก็ได้เป็นของพวกเขาเธอกลับบ้านก่อนจะกลับไปให้ดงบาทาอันหวานชื่นระรื่นใบหน้ารุมสกรัมจนร่างไปเฝ้ารากมะม่วงดวงวิญญาณไปเฝ้าพระอินทร์โถโกเวร่าเนาะโกเวร่าอยู่บ่อดีๆไม่น่าเอาไอ้นี่มาทรมานเลยแต่ด้วยผลพวงจากการที่เธอและเพื่อนๆได้ทำการอัญเชิญ mega creep มาช่วยโกเวร่าจึงได้ร่วงไปก่อนคนแรก แล้วแวนก็ตีบ้านแตก และแล้วเคหสถานของศัตรู ก็ได้แตกพ่ายลงไปอดู และต่อไปนี้ขอเชิญท่านพบกับโกเวร่าโรมิ่ง พับพาสิความอัปรีที่โหยหา มันคงเริ่มขึ้นมาณบัดนี้แล้วสิ่งแรกที่เธอทำเมื่อเริ่มเกมคือการเดินสับระดับมีดเชฟเทวดาเพื่อขึ้นไปเวท buff แดงของศัตรูยังไม่เกรงกลัวบาปมันเป็นภารกิจลับสุดยอดที่ต้องห้ามให้ใครเห็นตัวเด็ดขาดเพราะหากแม้นเพลี่ยงพล้ำชีวิตของเธอก็อาจกลายเป็น first blood ของใครบางคนแต่ในครั้งนี้เธอใช้เวลาเพียงไม่นาน buff แดงของศัตรูก็ได้กลายเป็นอาหารให้กับเห็บหมาของเธอเรียบร้อยแต่ทันใดนั้นกอริลลาก็ได้ไปประจันหน้ากับแก๊กมันจึงต้อง flicker เพื่อหนีโซ่ของเธอออกมาก่อน ในเวลานี้เธอกับแวนได้เข้ามารวมพลังกันแล้วบัดนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดพวกเขาจากการทำลายล้างอสังหาริมทรัพย์ได้ทั้งนั้นอุ้ย ครั้งที่แล้วน่าจะเป็นเพียงเหตุบังเอิญเท่านั้น ulti ลาวิลเนี่ยมันเล็งยากยาก เออ นั่นแหละ ยากไหมล่ะไอชิบหาย โถดูสิ ลาวิลที่ยิงแม่นขนาดนี้ คงมีเพียงข้อสันนิษฐานเดียว เขาคงจะใส่ออฟตัสโฮเวอร์ 2.0 เป็นแน่แท้ เวลาจ้องจอนานๆเนี่ยดวงตาก็จะไม่เหนื่อยล้าจนหลบโซ่แกรกไม่ทันเหมือนนางกอริลลาอย่างแน่นอน แถมตัวแว่นก็ยังทนทานซะยิ่งกว่าหน้าของใครบางคนที่กล้าหยิบโกเวอร่ามา roam อย่างไม่อับอายเพื่อนฝูง ด้วยวัสดุจากนิติดอลแบบเดียวกันกับหัวรบอวกาศ บอกเลยว่าไม่มีทางที่จะเปราะแบบป้อมแบบนี้ที่โดนปลาไหลเกี่ยวแป๊บเดียวก็กลายเป็นผงเสียแล้ว บอกเลยถ้าเอาแว่นออฟตัสมาทำเป็นป้อมเนี่ยอีโกเวอร่าไม่ได้เกิดหรอก และอีกอย่างนะครับใส่โค้ดดาวยิ้มลด100 บาทนะ ขนาดนี้ถ้ายังไม่เชื่อก็ให้ดูนี่เลยดีกว่า นี่ ยิ่งโดนอีกแล้ว สายตาเขาต้องดีแค่ไหนละท่านคิดดู ฝ่ายนางแกรกก็พยายามที่จะดูแต่ก็โดน ulti บอนนี่ลากไปกับพื้นจนทเวลถลอก และทันใดที่เหล่าศัตรูหมด skill เจ้าแหวนก็ได้ทำการหักนิ้วสยายยิ้มก็จะทำการเอากรงจักรไปไล่ปาชาวบ้านเขาจนสิ้นชีพชีวาหดไป2 คน ขอเพียงแค่แวนและโกเวร่าได้อยู่ด้วยกันเพียงลำพังกับอสังหาริมทรัพย์ของศัตรู บ้านของพวกเขาก็จะต้องสั่นคลอนอย่างแน่นอน แม้โลหิตจะเหือดแห้งแต่แรงใจนั้นเต็มร้อยไม่ว่าพวกเขาจะต้องพบเจอกับอะไรก็ตาม แม้จะเป็นอเลสเตอร์ที่ flick เข้ามาจับอย่างหิวกระหาย แต่หากแม้พวกเขาได้อยู่ด้วยกัน ก็ไม่มีสิ่งใดทำร้ายพวกเขาได้ และในบัดนี้ไม่ว่าภูผาจะขวางกั้น ไม่ว่าดวงจันทร์จะสูญสิ้น พวกเขาก็ต้องจบบ้านให้จงได้ โกวาร่าสัมผัสได้ว่ามันอาจเป็นอาถรรพ์บางอย่าง เธอจึงได้แยกตัวกับแวนชั่วคราวแล้วมาอยู่กับปลาไหลแทน โธ่น่าสงสารอสังหาริมทรัพย์ของข้าศึกจริง ๆ จะหนีไปไหนก็ไม่ได้ มีแต่ตัวบุกเข้ามาตี ไปทำเวรทำกรรมอะไรมาเนาะถึงได้มาเกิดเป็นอสังหาริมทรัพย์ในเกมนี้ ยิ่งมีโกวาร่านี่ยิ่งอัปรีเลย ตายตาย และณบัดนี้เหล่าสามสหายนักทลายอสังหาริมทรัพย์ก็ได้มาล้อมบ้านของศัตรูไว้หมดแล้ว บัดนี้ความสิ้นหวังได้เข้ากลืนกินจิตใจของฝั่งตรงข้ามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว creep ประมาณ3,400,000 ตัวได้เข้าไปในเคหสถานของพวกเขาเป็นที่เรียบร้อย และแล้ว เคหสถานของศัตรู ก็ได้แตกพ่ายลงไป อะตูม ชนะจนได้ และในเกมต่อไป ท่านจะได้พบกับโกเบราเมด <laughs> เหมือนจะปกติธรรมดา แต่ดูนี่สิครับ หมาโรมมิ่ง พลังแฝงนกกระจิบโธ่แม้ผมจะไม่อัปรี ก็มีคนอื่นอัปรีอยู่ดี เมื่อเริ่มเกมขึ้นนางโกเบราก็ได้ทำการเดินสะบัดสะบิ้งกระติ้งกระตุ้งกระงุ้งกระงิ้งขึ้นมาหมายมั่นจะลักมะม่วงของศัตรู แต่เธอดันไปเดินประจันหน้ากับป้าเนยเจ้าของสวนมะม่วงที่ย่างสามขุมเข้ามาอย่างปองร้าย น่ากลัวเหลือเกินแม่เอ้ย แต่ที่น่ากลัวกว่าก็คือลิเลีย sup ไม่ออกของ sup อีกแล้วทำไมกด roam มาแล้วไม่ชอบออกหินกันเลยเนี่ยไม่เข้าใจจริง ๆ ออกหินหน่อยครับ <laughs> หินนอนหนูไปไหนซะแล้ว หรือว่าหนูนั่งอยู่ในเรือโกเวร่าได้เยื้องย่างกายาแบบสับเพื่อลงมาเคลียร์ creep ในเลนของตัวเอง แต่นางนกอีก๋อยไม่ปล่อยเธอไปง่ายๆ แม้ว่าเธอจะดิ้นรน flick หนี แต่มันก็ได้เข้ามาร่ายรำในอสังหาริมทรัพย์อย่างหิวกระหายจนสุดท้าย นางโกเวร่าก็ได้สิ้นชีพลงไป แต่เวรกรรมของมัน ก็ได้มาในรูปแบบของค้างคาวผี ดุจวฟและแล้วอีคู่นรกแตกอย่างโกเวร่าและแวนก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งพวกมันได้ทำการรุมสกรัมอาดูอินอย่างไม่เกรงใจ HP ระดับแท้งของเขาเลยแม้แต่น้อยก่อนที่นางโกเวร่าจะทำการลาดเคมาอย่างอัปรีแม้แต่ตัวมันเองมันก็ยังไม่รู้เลยว่ามันไปลาดมาได้ยังไงแต่ทว่านางนกอีก๋อยก็ได้ทำการสังหารเพื่อนของมันไปแทบทั้งหมด โกเวร่าโกรธแค้นไปอย่างมาก แต่เวรกรรมของนกอีก๋อย ก็ยังคงมาในรูปแบบของค้างคาวผีเช่นเคย อดุจูฟยำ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 ขณะนี้กำลังเกิดเหตุทะเลาะวิวาทอย่างหนักหน่วงขึ้นที่เลนกลางแต่จังหวะชุลมุนนั้นเจ้าแวนก็ได้ทำการซอยด้วยความดีดเหมือนได้ของดีจากวอขาดมันปากรงจากปากกายาของศัตรูอย่างรัวแรงด้วยท่วงท่าอันขยันขันแข็งจนน่าเรียกตำรวจมาตรวจปัสสาวะโอ้โหสภาพนี้ถ้ามีเสาไฟอยู่ใกล้ๆมันคงปีนขึ้นไประบำเพลงแมมโบ้เสียแล้วหลังจากการทะเลาะวิวาทที่ประสบความสำเร็จแหวนและโกเวร่าจึงได้มาขึ้นบ้านของศัตรูเหมือนกับมดที่มาขึ้นอาหารแม่งไอชิบหายยิ่งหน้าฝนเดี๋ยวนี้ยิ่งเอาใหญ่วางอะไรไว้แป๊บเดียวจะมากินต่อแม่งขึ้นซะแล้วโอ้โห ไม่ต้องกินหงุดหงิดจริงๆมดหน้าฝนเนี่ยอย่างเมื่อเช้าได้ซื้อขนมถ้วยฟูมาวางแป๊บเดียวที่บ้านน่ะมันมุดกล่องมากินหมดเลยไอชิบหายไม่ได้แดก คุณนึกสภาพขนมผมมาเป็นไอบ้านน่ะเนี่ยมันตีอย่างเงี้ยมันแทะอย่างเงี้ยขนลูกขนหลานมาแทะเนี่ยไม่ได้กินหรอก และแล้ว เคหสถานของศัตรู ก็ได้แตกพ่ายลงไปตูมความอัปรียังไม่หมดลงเพียงเท่านี้ขอเชิญท่านพบกับโกเวร่า carry และซาต้าโรมมิ่งของเธอโอ้โหอีหานี่นอกจากจะเลี้ยงเห็บแล้วยังเลี้ยงนกอีกนี่ช่างเป็นอะไรที่อัปรีซะนี่กระไรหาทำจริงๆอีพวกนี้
ดาวยิ้มเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเจอคนรู้จักอีกแล้วเนี่ย FC เหรอนี่กด warp เลยกด warp ทักทายสวัสดีครับโอ้โหสบายดีไหมเนี่ยเดี๋ยวพาไปกินปูเมื่อเริ่มเกมขึ้นคนแรกที่ขึ้นมาช่วยเธอกลับไม่ใช่เจ้านกแสกที่เธอเลี้ยงเอาไว้แต่กลับกลายเป็นเจ้ามักกังก้าตัวตลกทรงเอมันเข้าไปใส่เดี่ยวกับนางเวเรสอย่างไม่เกรงกลัวความตายและด้วยพิษของมันนางเวเรสจึงได้สิ้นชีวิตลงไปแต่ทว่าช่างน่าเศร้า ที่มันต้องสิ้นชีพด้วยพลังของประจวด นางโกวาร่าเห็นถึงอันตรายเธอจึงได้ถอยออกมาก่อนแต่ทันใดนั้นเองเจ้าแยมฤตยูก็ได้ตะกายดินเข้ามาในอสังหาริมทรัพย์อย่างปองร้ายเดชะบุญที่เธอสามารถฟิกหลบทันแบบดิจิตอล ในเวลานี้เจ้านกแสกมหากาฬและแมงกะบี้มหาภัยก็ได้ขึ้นมาเติมอย่างดุดันฝ่ายเจ้านกแสกพันปีก็ได้พุ่งไปหาศัตรูอย่างบ้าคลั่งก่อนจะทะยานละล่องไปบนเวหาเพื่อโปรยสังคังใส่ศัตรูอยู่นั้นกลับกลายเป็นของโกวาร่า
ดาวยิ้มลัดอ่ะ
เฮ้ยคุณอย่ามาพูดโกหกอย่างนี้ผมไปลาดคุณตอนไหนผมสาบานเลยแต่ผมลาดจริงแต่ขอให้โดนรถชนหน้าบัดเดี๋ยวนี้เลย ด้วยความที่เธอเป็น carry นอกจากที่เห็บของเธอจะช่วยตีป้อมตัวเธอเองก็ตีไวเช่นกันแจ๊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 นี่แหละ meta ดาวยิ้มโกเวอร่า carry ซาต้า roaming combo นี่แหละห้องก่อเขาเล่นกันกอไก่นะแต่เหมือนว่าตอนนี้จะมีไก่อยู่หนึ่งตัวที่หลงเข้ามากลางดงบาทาของศัตรูโธ่เจอผีเยี่ยวกลับหลังเยาะเย้ยอีกต่างหากน่าสงสารจริงๆ เป็นแค่ประจวดทำไมถึงมากดเลน carry เวทอย่างโกเวร่าได้คำถามนั้นยังวนเวียนอยู่ในหัวใจของโกเวร่าเสมอมา แต่คำตอบนั้นง่ายกว่าที่คิดก็คือโกเวร่าบ้านบิดามึงเอาไป carry เลยฮะ
ดาวยิ้มไม่โยนเหมือนในคลิปเลย
โอ้ ใช่จริงๆผมไม่โยนผมเล่นเก่งโกวาร่าและผองเพื่อนได้มุ่งหน้ามาตีงูดินม่วงอย่างเมามันหลังเธอได้รับงูดินสิ่งแรกที่เธอทำคือการมุ่งหน้าไปยังอสังหาริมทรัพย์ของศัตรูแต่เธอกลับได้ไปจ้าเอกับผู้ขับขี่แย้ฉากการไล่ล่าแบบหนังอินเดียจึงได้เกิดขึ้น โถไม่ไหวเลยจ้ะนายจ๋าขนาดอีนี่ออกของ carry มายังไม่ไหวเลยนับว่ายังโชคดีที่เพื่อนๆของเธอนั้นมีความเก่งกาจไปอย่างยิ่งทำให้การ fight ในแต่ละครั้งนั้นต่อให้ไม่มีเธอพวกเขาก็ยังชนะ fight กันอยู่ดีในเวลานี้เจ้าประจวดนั้นมีโลหิตที่หดเป็นอย่างมากทำให้เจ้านกแสกนั้นเกิดอาการกระหายเลือดขึ้นมา เขาพุ่งเข้าไปยังดุดันก็จะเหินเวหาโปรยรังแคใส่ประจวดจนสิ้นใจ แต่เขากลับออกไปไม่ได้เขาบอกลาคนรักของเขาก่อนจะสิ้นใจไปในที่สุดอีนี่มันก็ยืนเฉยไม่แทงให้เขาเลย carry ตัวน้อยๆโดนไอ้งอแขนสั้นไล่ตามมาแต่ไกลมันได้ทำการสิงสู่โกเวร่าเข้าไปแต่เธอ flick หนีออกมาทันไม่ต้องห่วงนะลิเลียแม่แจ๊อยู่แม่แจ๊อยู่แจ๊อยู่แจ๊แจ๊นี่ไง แจ๊จนอเลนสิ้นชีพชีวาหดกันเลยทีเดียว ด้วยพลังแห่งลัทธิดาบสายฟ้าจึงไม่มีสิ่งใดต่อกรกับโกเวร่าได้ในเวลานี้และทางฝ่ายเอเลนดอร์ก็ last god มาอย่างงดงามและทางด้านของโกเวร่าก็ได้ double kill มาครอบครองเช่นกันบัดนี้เธอหมายปองประจวดให้กลายเป็น triple kill ของเธอ
บุญบั้งไฟเดือนหก
แต่ความกระหายก็พ่ายแด่บั้งไฟในเวลานี้ทางด้านของฝั่งตรงข้ามเหลือเพียงแค่นาตาย่าเพียงตัวเดียวเจ้าซาตาไม่รอช้าที่จะพุ่งเข้าไปเครื่องตก โถนดกระปูดตาแดงสแต็กแห้งก็ตายโถนานๆทีกว่าจะได้ช็อตพลาดคนอื่นเขามาลงบ้างปกติลงแต่ช็อตพลาดตัวเองเพราะถ้าตัดช็อตพลาดออกหมดนี่คลิปจะเหลือประมาณ3 นาทีให้ตายเถอะแต่ด้วยการเล่นที่งดงามของเหล่าผองเพื่อนในตานี้เราจึงไม่ต้องลำบากเท่าไหร่นัก และใน fight นี้เราก็ได้ชนะ fight กันอีกครั้งหนึ่ง เป็นผลให้โกเวร่าและผองเพื่อนสามารถมุ่งหน้าไปยังเคหสถานของศัตรูได้ และแล้ว เคหสถานของศัตรู ก็ได้แตกพ่ายลงไป อะตูมและในศึกแห่งความอัปรีย์ครั้งสุดท้ายของโกเวร่าเชิญท่านพบกับโกเวร่า offlane และด้วยพลังแห่งการเสกลูกสมุน offlane ฝั่งตรงข้ามก็คงจะรู้สึกเหมือนโดนลุมตลอดเวลาเป็นแน่แท้คงไม่มีใครสามารถต่อกรกับเธอได้ใช่ไหมแต่ด้วยพลังแห่งแข้งสลาตันและการเดินแหลมประดุจดั่งไม้เสียบลูกชิ้นโกเวร่าจึงได้สิ้นชีพลงไปทิ้งให้น้องแกรกต้องขึ้นมาต่อกรกับนางเอมิลี่บาทามฤตยู แต่ด้วยจิตใจที่แข็งแกร่งของน้องแกรกเธอจึงสังหารเอมิลี่ได้
หนีแน่
โกเวร่ายังคงมีความอาฆาตพยาบาทต่อนางเอมิลี่บาทามฤตยูเธอส่ง combo มั่วนิ่มเข้าไปตะเล็ดแต่ใส่หน้านางเอมิลี่โดยไม่ปราณีจิตใจของ main โกเวร่าเลยแม้แต่นิดเดียว นี่นะครับผลของการหยิบตัวละครใหม่มาโดยไม่ดู PJY สอนเล่น เธอได้รู้ตัวแล้วว่าเธอต่อกรกับผู้ใช้ตีไม่ได้เธอจึงได้ flick เข้าไปรังแกผู้ใช้หมัดอย่างไร้ความปราณี กอริลล่าและเฟนิกซ์ได้ร่วมแรงร่วมใจกันมาตีกระปอมทองรองเรืองกันอย่างดุดันแต่แล้วสายตาของกอริลล่าก็ได้เหลือไปเห็นอริเก่าอย่างเอมิลี่เธอจึงส่ง ulti เข้าไปยืนเฉยๆให้วีร่า combo และเธอก็ได้ kill มาอย่างงงๆอัปรีย์จริงๆเทพีแห่งเห็บหมามีแผนร้ายในหัวใจเธอรอจังหวะก็จะทำการ flicker เข้าไปเพื่อกด ulti ใส่ มันเป็นแผนล่อเสือออกจากถ้ำให้วีร่าได้ double kill 2แลก1ดูยังไงก็คุ้ม มันเป็นแผนจริงๆนางกอริลลาปรารถนาที่จะทำลายล้างอสังหาริมทรัพย์แห่งสุดท้ายของศัตรู แต่เธอก็ได้ประจันหน้ากับผู้พิทักษ์ตีนหนักผู้เดินผ่านแกรกเพื่อเอาบาทาเหยียบขี้หมามาแปะหน้าเธอ แต่ถึงแม้ว่าโฉมพักจะต้องรวดร้าวจากบาทาที่หนักหนา แต่เทพีแห่งเห็บหมาจะไม่มีทางยอมแพ้แก่การทำลายล้างปราการแห่งสุดท้ายของศัตรู และแล้ว mega creep ก็ได้ถูกอัญเชิญขึ้นมา กลิ่นชัยชนะที่หอมหวนรันจวนใจนั้นตลบอบอวนไปทั่วเหมือนกับกลิ่นตดคนข้างๆ โอ้พระสงฆ์มึงจะดูดลมทำไมเนี่ย ฮะ โอโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา นี่การดูดลมของแกร็กมันน่าเกรงขามถึงขั้นศัตรูต้องยอมแพ้เลยหรือนี่ และแล้ว เคหสถานของศัตรู ก็ได้แตกพ่ายลงไป อะตืม โอ้ยดูดลมจนชนะไปได้ยังไง